การทำงานเชิงรุกในการลงมาในพื้นที่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ช่วยบริการให้คนเนี่ยได้ได้เข้าถึงบริการได้แบบง่ายนะครับ
เจ้าหน้าที่อสมเขาให้บริการดีเยี่ยมเลยเขาแนะนำเขาต้อนรับดีค่ะ
สำหรับประชาชนที่มารับบริการเชิงรุกต้องมาจุดที่หนึ่งก่อนครับจุดที่หนึ่งเป็นจุดบริการรับคิวรับคิวนะครับรับคิวการฉีดแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลการฉีดวัคซีนว่าจะได้รับการกระตุ้นเป็นวัคซีนอะไรนะครับผ่านจุดที่หนึ่งรับบัตรคิวตรวจสอบข้อมูลเสร็จจะได้มายังจุดที่สองนะครับจุดที่สองก็จะเป็นจุดบริการวัดความดันโลหิตนะครับแล้วก็คัดกรองประวัติ หลังจากที่ผ่านจุดที่สองวัดความดันโลหิตแล้วก็คัดกรองประวัติแล้วก็มีความพร้อมที่จะฉีดได้ก็จะมายังจุดที่สามซึ่งเป็นจุดบริการฉีดวัคซีนนะครับ หลังจากที่ฉีดจุดที่สามเสร็จก็จะต้องมานั่งพักเพื่อจะสังเกตอาการอีกสามสิบนาทีนะครับเนาะเมื่อครบสามสิบนาทีทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีใบสังเกตอาการให้นะครับ แล้วก็เอามอบกลับไปที่บ้านสังเกตอาการนะครับ สำหรับประชาชนที่ กลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มที่ยังยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนสักเข็มท่านสามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโรงพยาบาลแม่สะเรียงนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ เวลาแปดโมงถึงบ่ายสามโมงนะครับ สำหรับท่านที่ฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองครบแล้วก็รอฟังประกาศนะครับจะมีการแนะนำให้ฉีดกระตุ้นเข็มสามนะครับ ตามชนิดวัคซีนที่ท่านฉีดมานะครับซึ่งโรงพยาบาลแม่สะเรียงก็เปิดให้บริการทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ส่วนการจัดบริการเชิงรุกในชุมชนก็รอฟังประกาศจากทางเทศบาลนะครับครับ
การฉีดวัคซีนไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวนะคะ แล้วก็มันจะช่วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ save ชีวิตเราได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่มีอันตรายใดๆค่ะ อันนี้ก็เข็มสามแล้วค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆค่ะ